สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Mobile Mindset วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดสมาร์ทโฟนพรีเมียมที่หลายคนรอคอยอย่าง Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด Pro ห้าจี รุ่นที่ถูกพัฒนาให้ทรงพลังขึ้น แข็งแรงขึ้นและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนทั่วไป แต่เป็นอุปกรณ์ที่รวมพลังของมือถือและแท็บเล็ตไว้ในเครื่องเดียว พร้อมความลับที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งทำให้รุ่นนี้โดดเด่นแบบเหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน Galaxy Z Fold เจ็ด Pro ห้าจี มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เบาลงกว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแรงด้วยวัสดุ Armor Aluminum Generation ล่าสุด และกระจก Ultra Thin Glass เวอร์ชันใหม่ที่ทนทานขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้การพับและกางหน้าจอเป็นไปอย่างลื่นไหลและมั่นใจ หน้าจอด้านใน Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด เจ็ดจุดเก้า นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพคมชัดสีสันสดและรองรับการใช้งานแบบหลายหน้าต่างได้อย่างสมจริง ส่วนหน้าจอด้านนอกขนาด หกจุดสี่ นิ้วก็ถูกปรับให้กว้างขึ้นเพื่อการใช้งานแบบมือถือทั่วไปได้สะดวกกว่าเดิม ด้านประสิทธิภาพซัมซุงจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ Ultra ที่ให้ความเร็วแรงสุดขีดรองรับงานหนักแบบไม่สะดุดพร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์และพื้นที่จัดเก็บภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์แบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ทำให้เปิดแอปไวมากเล่นเกมกราฟิกสูงลื่น และสลับการใช้งานหลายอย่างได้แบบไม่มีสะดุด รวมถึงรองรับ ห้าจี แบบครบทุกย่านความถี่ ระบบกล้องของ Galaxy Z Fold เจ็ด Pro ห้าจี ก็ได้รับการปรับใหม่ให้ดียิ่งขึ้น กล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี พร้อมเลนส์ Ultra Clear โอ ไอ เอส ให้รายละเอียดคมชัดแม้ซูมหลายระดับ กล้อง Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี และกล้อง Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี ที่รองรับซูมแบบ Optical สิบ เอ็กซ์ ทำให้ถ่ายภาพได้แทบทุกสถานการณ์ ส่วนกล้องหน้าแบบ Under Display ก็ได้รับการปรับปรุงให้เนียนขึ้นจนแทบมองไม่เห็น แบตเตอรี่ก็อึดกว่าที่คิดด้วยขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ และชาร์จไร้สาย สี่สิบห้า วัตต์ ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ พร้อมระบบระบายความร้อน Graphene Cooling สองจุดศูนย์ ทำให้อุณหภูมิขณะเล่นเกมหรือถ่ายวิดีโอ แปด เค ยังคงนิ่งและเสถียร และนี่คือ ความลับของรุ่นนี้ เทคโนโลยี Galaxy เอ ไอ โฟร์ Engine ที่ออกแบบมาสำหรับหน้าจอพับโดยเฉพาะ เอ ไอ จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้ปรับมุมแบ่งหน้าจอเพิ่มความลื่นไหล และเพิ่มประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับการใช้งานทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักเล่นเกมหรือใช้หลายแอปพร้อมกันจะได้รับประสบการณ์ที่เหนือระดับมากกว่าที่เคย นี่คือ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด Pro ห้าจี สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมที่ยกระดับการใช้งานไปอีกขั้น ทั้งล้ำทั้งแรงและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตในเครื่องเดียว